สวัสดียามคะแลงจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเลาะไอ้ตลาดแลงจ้าเป็นกับข้าวแลงเป็นวิถีชีวิตบ้านๆของคนไอ้อำเภอหนองบัวระเวเด้อจ้าพี่น้องจังหวัดชัยภูมิตอนนี้สาวสอนพาพี่น้องเลาะอยู่ไอ้ ตลาดสด เทศบาลของอำเภอหนองบัวระเวจ้า อู้มักสีดา มักสีดาคือเป็นตะกรอบแท้เอื้อย
จ้ากรอบอยู่ค่ะ
ขายโลละจักบาทน่ะจ้ะ
โล 30จ้า
สับให้พร้อมเด้อจ้าพี่น้อง
จ้าจับได้ค่ะเลือกมาเลยค่ะ
จ้าแถมแจ่วพร้อมเลยแล้วก็แถมแจ่วให้พร้อม
แถมพริกเกลือจ้ะ
มักสีดาหน่วยใหญ่ๆ โอ้ยงามคัก
ฝรั่ง อันนี้พริกปลอดสารเนี่ย
อู้10 บาทเท่านั้นจ้าพี่น้องสุดตำบักหุ่งบ้านเฮาได้เทิงบักเขียบักนาวบักพริกพร้อมเลยจ้า
บ้านเขาเป็นปูนหยาบ
เป็นตลาดแลงเป็นแนวกินบ้านๆเด้อจ้าพี่น้องเป็นกับข้าวบ้านๆนั่นล่ะ
เตียงไม่ เป็นปูนหยาบ ฝรั่งไงดอกตาขวดสอง
เป็นผักอ่างนางหญ้า
นอกบ้าน ห่างบ้าน
มื้อนี้เลาะตะเวนแหน่จักหน่อยเด้อจ้ามื้อนี้ มันแต่4 โมงหนึ่งเพราะว่าตลาดนี้เขาเจ้าสิย่างค่ำจ้าพี่น้อง เป็นไก่บ้านไก่บ้านก็มี ทางพู้นก็เป็นแม่ค้าเพิ่นทอดไก่จ้าพี่น้อง ทอดน่องไก่หมูยอมีหมดจ้า อู้อันนี้คือเป็นตาแซ่บแถมบักเขือยาว เผาแล้วก็ซุปให้พร้อมแม่นบ่แม่
จ้า
แม่ขายชุดละจักบาทแม่
20 บาทจ้า
เอาให้หนูจักชุดแหน่จ้า พี่น้องแม่เลาสิกี้พร้อมแล้วก็ไอ้ซุปให้พร้อมเด้อจ้าเลาสิซุปแค่20 บาทเท่านั้นจ้า บักเขือใส่แม่20 บาทจ้าพี่น้องสาวสอนพาเลาะซื้อนำแม่เลาชุดหนึ่งเลย จ้าขอบคุณหลายๆขายดีๆเด้อแม่เด้อ บ่ได้กินโดนแล้วจ้าพี่น้องซุปบักเขือยาวเนาะบ่ได้กินโดนแล้ว คิดอยากจ้าก็เลยซื้อ ร้านนี้แม่เลาขายหยังแหน่ มียานางมีไก่ มีข้าวโพดจ้าอันนี้เป็นผักพื้นบ้านของแท้จ้าพี่น้อง ผักคันจองพุ่นแม่เลากำลังสิยกให้เบิ่งมัดจักบาทน่ะแม่
มา10 บาท
10 บาทเท่านั้นจ้าแม่ปลูกเองบ่แม่
จ้า
แม่เลาปลูกเองเด้อจ้าพี่น้องงามงามเบิ่งแหน่อ่อนๆซะล่ะไปกินกับตำบักหุ่งจ้ามัดละ10 บาทก็มัดใหญ่ๆมัดใหญ่ๆซะ คนบ่ทันได้มาเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่ามันบ่ทันได้ค่ำจ้าเพราะว่าตลาดนี้เขาเจ้าย่างค่ำจ้า โอ้ยฮ้อนๆอ้ายเลาว่าฮ้อนฮ้อนเทิงแดดฮ้อนเทิงปลาจ้าพี่น้องฮ้อนเทิงไฟ
ปลาฮ้อนๆแล้วจ้าฮ้อน
ปลาฮ้อนๆปลาธรรมชาติจ้าพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บเผาเอือบเกลือนี่ตัวนี้ไข่เน้นๆ
แม่นจ้ะนี่ปลาจอกไข่มันดีๆจ้ะ
เต็มท้องเลย ปลาจอกจ้าพี่น้องตัวนี้ตัวจักบาทจ้าแม่ค่ะ
ร้อยเท่าไหร่150จ้ะ
150 บาทจ้าพี่น้องซื้อก็เป็นตะคุ้มอยู่ดอกตัวบักใหญ่
ตัวละ 2 โลกว่าพุ่นน่ะจ้ะ
ปลาจอก 2 โลกว่าไข่
ย่าง
เต็มเพาะไข่เต็มท้องอ้ายเลาย่างให้พร้อมเลยบ่ต้องไปย่างยากจ้า แดดสาวสอนพาเลาะย่างอยู่นี่ก็แดดแรงจ้าพี่น้องแดดคักแดดสาดใส่หน่วยตา เลาะไปเบิ่งแหน่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้หยังมาขาย ตลาดบ่ใหญ่เด้อจ้าพี่น้องตลาดนี้บ่ใหญ่ดอกเป็นตลาดกับข้าวบ้านๆเฮานั่นล่ะเป็นปลาเผาก็มี เนี่ยก็มีผักบุ้งน้ำยานางมีหมดบักหอยก็มีจ้าพี่น้องผักแนว แม่เลาปลูกเองนั่นล่ะจ้าบ่ว่าสิเป็นผักอีตู่บักแข้งก็มีบักพริกก็มีจ้า
ผักบุ้งกำละ10 บาท
ผักบุ้งกำละ10 บาทอีแม่เลาว่ากำละ10 บาท กี้ให้พร้อมปลูกให้แล้วก็ยังมากี้ให้พร้อมอยู่จ้าพี่น้องข้าวโพดกี้ฝักจักบาทจ้าแม่
เอาละ10 บาท
10 บาทเท่านั้นจ้าพี่น้องเลากี้ให้พร้อมเลย10 บาท กำลังเหลืองกำลังเป็นตาแซ่บจ้า ในเม็ดเต็มดีๆพุ่น ฝักละ10 บาท บ่ต้องไปเฮ็ดยากบ่ต้องไปนี่ยากจ้าพี่น้อง จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อจ้าคลิปหน้าสิได้มีคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะ ขอตัวไปซื้อแนวอยากแนวกินก็ได้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าลูกชิ้นหนึ่ง อู้ลูกชิ้นหนึ่งเป็นตาแซ่บคัก